แดดร้อนจนเหงื่อไหลแล้ว ผักหวานก็ไม่มี ดอกกระเจียวก็ไม่มีแถวนี้เกลี้ยง ไม่มีเลย แดดก็ร้อนหิวน้ำก็หิว สวัสดีค่ะ วันนี้พากันมาเก็บดอกกระเจียวนะคะกำลังตูมๆสวยๆงามๆเลยนะนี่ อุ้ย โอ้ แม่ทินก็เห็นเฮ เห็นดอกกระเจียว อุ้ยผักหวานกับยอดใหญ่ ผักหวานกับยอดใหญ่ๆโอ้โหนะ ดอกกระเจียวดอกกระเจียว ผักหวาน เอาไปหมดโหลด เอาไปส่อมเอา เรามากันหลายคนนะ มากันทั้งวิวทั้งเตอ แม่ดาแม่ถิน
ที่เรามีตรงนี้นะ
ฮะ ขยะอยู่ป่ะ โอ้
สโลแกนวันนี้คือเราจะแข่งกันนะครับว่า ทีมวัยรุ่นกับทีมสวใครจะได้เยอะกว่ากัน
เอ อ ไปเราต้องไม่ยอมแพ้ โอ้ เราต้องไม่ยอมแพ้นะ เราก็จะไปหา ดอกกระเจียว กำลังดินแตกพลุพลิอยู่นี่ เออ เออ โอ้ มันต้องดูดีๆนะเพราะมันยังไม่บาน แล้วจักรจั่นอยู่ไหนล่ะ จักรจั่น
นอนนี่ปะเทาเหรอ
ฮะ เอาไปเลยมันยังมีเท้า
พี่เท้าบอก
อือ เอาไปซ่อมเอา
แม่
หืม
อ่ะให้
เอา
เหมือนแม่เลย
เออ
บ่อง หยอกแม่
นั่นไงผักหวานน่ะ
ไม่หนูไม่เอา
เออผักหวานก็เก็บเอาเลย
โอเคแล้วนะครับหนึ่ง
โอ้
อู้อู้อู้เกือบเหยียบ
โอ้ กำลังตูมอยู่เลยมันยังไม่บานเลยไม่เห็นเนาะ
สี่นี่
อ๋อ
สี่ดอกนะทุกคน เบิ้งขอชีเก็บ เก็บให้ซีดู สี่ดอก มันยังไม่บานนะ
สงสัยจะสู้แม่ถินไม่ไหวแล้วนี่ โอ้ยถ้าไม่ดูดีๆมันไม่เห็นเลยเนาะ
แม่นมันหิวจริงจริงจริงอยู่นี่เห็นบอกแม่
นี่ นี่ โอ้
นี่
ถ้าไม่ดูดีๆมันไม่โอ้ยน้องดีไม่เอาเสียม
หนูไม่มีเสียง
นี่เขาขุดเอาแบบนี้แหละ
เอา เอาสิ
ขุดตรงกลางนี้กัน
ขุดเอาโอ้ยมันกำลังประหลอบไปแหลอยู่นะนี่
อือ
กำลังดินแตกประหลอบไปแหละอยู่
โอ้
ต้องเอาเสียมมาขุดเอา <laughs>
สวยๆเลย แต่ว่าหนูทำกุดแล้วหนึ่งดอก
ไม่เป็นไร มันหักก็ไม่เป็นไร มันต้องหาตาดีๆ เพราะว่ามันยังไม่บาน ผักหวานก็ยอดสวยนะนี่ วิว วิว เจอรูปูภูเขา เอาเสียมมาขุด รูปูภูเขา นี่ไง ฮูบักใหญ่นี่ ปู จักจั่นอยู่ไหน ได้ยินแต่เสียง ไหน ไม่เห็นตัว ได้ยินแต่เสียง อ๋อ มันแดดร้อนมันก็ถอยลงมา โอ้ จับได้เฉยเลย โอ้โห เก่งจังเลย จับจักจั่นได้ ว้าย มันแดดร้อนเนาะ มันแดดร้อนมันก็เลยถอยลงมานะ FC นะ ถอยลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่าง เพราะว่าแดดมันร้อน โอ้โห จับจักจั่นได้หนึ่งตัว แต่ว่าเราก็ปล่อยมันไปเนาะ ไปแล้ว โอ้ คนมาเยอะเลย คนมาหาดอกกระเจียวเยอะเลยวันนี้ อุ้ย ผักหวานก็สวย ผักหวานก็ยอดงาม นี่ เขียวๆอยู่นี่ ผักหวานก็ยอดงามเด้อ โชคดีจริงๆ FC เราได้ทั้งเห็ดได้ทั้งดอกกระเจียว เบิ่ง นี่ เราเจอเห็ดแล้ว โชคดี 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 ได้เห็ด ได้เห็ด ได้เห็ดพี่น้อง ได้เห็ดไปซุปแล้ว เห็ดธรรมชาตินะนี่ นี่ดอกบักใหญ่ โอ้ เห็ดออก เห็ดออก ป๊าด หมาน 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 กำลังพอดีแกงเลย FC เอ้ย หมาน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 เด้อ หมาน ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งดอกกระเจียว หาเห็ด หาเห็ด ดอกกระเจียวนะคะ มันกำลังตูมๆ อยู่ มันก็เลยหายาก เพราะมันยังไม่บานเนาะ กำลังสวย ดอกใหญ่ๆ โอ้ โอ้ อันนี้ได้ดอกเดียวนะ เอฟซี รอบหน้ามันจะออกเยอะเนาะ รอบหน้ามันจะออกเยอะ รอบนี้มันยังออกไม่เยอะ เดี๋ยว เราจะมาหาดูเห็ดเผาะกันนะ นี่แหละ มันออกตามนี่แหละ เอฟซี เอ้ย เห็ดเผาะนี่ มันยังไม่ออกเนาะ ถ้ามันออกมันก็เห็นแล้วนี่ ดินเปียกๆ แบบนี้แหละมันจะออกมา ตามนี่แหละ ตามกอเพ็กนี่แหละ วิว วิว แม่ทิน ได้บ่ อ้าว ไปไหนกันหมดแล้วนี่ หาใครไม่เจอเลย